สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประเด็นการวางตัวที่เหมาะสมนะคะ การวางตัวที่เหมาะสมในการเข้าสังคมนะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับสังคมปัจจุบันนี้นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ที่ปุ๋มจะแนะนำวันนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 5 ข้อเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่เราควรปฏิบัติในการที่เราจะไปเข้าสังคม หรือว่าการทำงานร่วมกับใครหลายๆคนนะคะ การวางตัวที่เหมาะสมนะคะ เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าเราจะต้องมีไว้นะคะ 5 ข้อที่จะแนะนำวันนี้นะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ถ้าเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ไม่ว่าเราจะเข้าสังคมไหนๆ หรือว่าอยู่ร่วมกันกับใครนะคะ คนคนนั้นนะคะจะถูกมองเป็นที่รักนะคะ และมีแต่คนอยากทำงานร่วมด้วยนะคะ ข้อที่2นะคะ นั่นคือการรู้จักวางตัวให้สงบนิ่งนะคะ ไม่หัวร้อนนะคะ ควรที่จะรู้จักฟังนะคะ รู้จักเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ หัดฟัง หัดรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะคะ แล้วหากเขามีคำติเตือนนะคะ เราก็ต้องรับฟังเขาด้วยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้นำเอาคำพูดของเขานะคะ กลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ แล้วก็นำมาแก้ไขปัญหาตรงนั้น งานของเราก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ ถ้าเกิดเราใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือไม่หยิ่งทะนงในตัวเองมากเกินไปนะคะ การที่เรามีความหยิ่งทะนงในตนเองนั้น เช่น คุณหยิ่งทะนงว่าคุณเก่ง แล้วคุณไม่รับฟังคนอื่นนะคะ คุณไม่รับฟังข้อติเตือนหรือข้อแนะนำของคนอื่นนะคะ คุณก็จะทำงานร่วมกับคนอื่นยาก แล้วคุณก็จะคิดเฉพาะว่าคุณเก่ง คุณเก่งกว่าคนอื่น โดยที่ไม่รับฟังว่าคนอื่นเขาพูดอะไรนะคะ แล้วก็เอาตัวเองตัดสินคนอื่นนะคะ อย่างนี้นะคะ คือคนที่หยิ่งทะนงในตนเองมากเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะทำงานร่วมกับใครหลายๆคนยากขึ้นนะคะ การทำงานก็อาจจะไม่ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ข้อที่4นะคะ เราจะต้องพูดจาดีนะคะ พูดจาไพเราะน่าฟังนะคะ แล้วไม่พูดกลางนะคะ อย่ากลาง แล้วก็ต้องเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว ถ้าเป็นคนก้าวร้าวนะคะ ใครๆก็ไม่รักนะคะ ไม่มีใครชอบคนที่จะมาพูดก้าวร้าวใส่นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราพูดจาดีนะคะ พูดจาไพเราะนะคะ พูดจาไม่ก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ไม่กร่างกับคนอื่นนะคะ ข้อนี้มีแต่คนอยากที่จะร่วมงานด้วย มีแต่คนอยากจะฟัง มีแต่คนอยากจะเข้ามาพูดกับคุณนะคะ การพูดจานะคะก็เป็นอะไรที่สำคัญนะคะคำพูดแต่ละคำพูดที่ออกมาจากปากเรานะคะ ก็จะมีทั้งคำดีและก็คำลบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ แล้วก็กลั่นกรองคำพูดของตัวเองก่อนที่จะพูดออกมานะคะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ข้อนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าคำพูดของคนรอบๆข้างของเราทุกวันนี้นะคะ มันมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำพูดทุกคำที่ออกจากปากคุณนะคะ ควรจะเป็นคำพูดที่ดีนะคะ ไม่ควรเป็นคำพูดลบนะคะ เพราะว่าคำพูดลบนะคะ มันจะไปบั่นทอนจิตใจคนอื่นนะคะ แล้วก็ทำให้คนอื่นนะคะ เสียใจหรือว่าทำให้คนอื่นนะคะ ไม่พอใจในตัวคุณหรือว่าโกรธคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การพูดจาดีพูดจาเพราะนะคะ ไม่กร่างไม่ก้าวร้าวนะคะ อันเนี้ยควรนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ แม้ว่าเราจะไม่พอใจ ควรที่จะนิ่งสงบไว้นะคะ เก็บคำพูดคำจาของคุณไว้ในใจนะคะ แล้วก็กลั่นกรองออกมาเฉพาะคำพูดดีๆนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเราต้องหัดเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาสนะคะ หากเรานะคะอยู่สูงกว่าคนอื่น หรือว่าอยู่ในระดับเดียวกัน หรือเขาอยู่ต่ำกว่าเรานะคะ แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ เราต้องหัดเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาด้วย หรือว่าหยิบยื่นโอกาสเพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือเขานะคะ ในอนาคตเราไม่มีทางรู้ค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หากในอนาคตเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาบ้างนะคะ เขาก็จะได้หยิบยื่นความช่วยเหลือกลับมาหาเรานะคะ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เราเป็นคนช่วยเหลือคนอื่น เมื่อเรามีโอกาสนะคะ นี่แหละค่ะเป็นหลักการวางตัวที่เหมาะสมทั้ง 5 ข้อที่ได้เล่าไปนะคะ ยังไงนะคะ ฝากทุกคนนะคะกลับไปเช็คตัวเองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ